ซื้อไม่ได้แล้วนะ วงในเผย แข้งเป้าหมายลิเวอร์พูลอ่อยแรงอยากไปเชลซีช่วงซัมเมอร์นี้ อ่อยแรงจัดๆเพราะเอเย่นต์ของมอยเซสไกเซโดดาวเตะไบรตันยืนยันว่านักเตะได้รับความดูแลอย่างดีกับเชลซี วันที่ สิบเก้า กรกฎาคม ความเคลื่อนไหวที่เชลซีตกเป็นข่าวเชื่อมโยงหวังคว้าตัวมอยเซสไกเซโดดาวเตะของไบรตันในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ โดยต้นสังกัดของแข้งรายนี้ต้องการได้ค่าตัวที่ แปดสิบ ล้านปอนด์แต่ฟาบริซิโอ โรมาโนเหยี่ยวข่าวชื่อดังรายงานว่าสิงโตน้ำเงินครามพร้อมยื่นข้อเสนอรอบใหม่ ไม่ใช่การยื่นข้อเสนอเป็นอย่างทางการระหว่างทั้งสองทีม แต่ข้อเสนอจะได้รับการปรับปรุงมากกว่า เจ็ดสิบ ล้านปอนด์แน่นอน โดยพวกเขาคาดหวังว่าจะปิดดีลนี้ให้ได้ภายใน week นี้ อย่างไรก็ตามนะครับเชลซีที่มีโปรแกรมอุ่นเครื่องกับเรคแฮมทีมจากสหรัฐอเมริกาวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม เวลา สองจุดสามศูนย์ นาฬิกาตามเวลาประเทศไทย ได้มีการแถลงข่าวก่อนเกมโดยมาร์ค คูคูเรยาแนวรับสิงโตน้ำเงินครามกล่าวว่า ผมคิดว่าเขาต้องการเล่นให้ทีมเรา และสามารถยืนระยะในระดับสูงได้อีกนาน เมื่อมาประกอบกับเมาริซิโอ โปเชติโนน่าจะลงตัวเขาเป็นผู้นำใหม่ของเราและมีไอเดียที่ชัดเจนสำหรับมอยเซส ไกเซโดมีสัญญากับไบรตันจนถึงซัมเมอร์ สองพันยี่สิบเจ็ด โดยซีซั่นที่ผ่านมาลงสนามไปทั้งหมด สี่สิบสาม นัด ยิงไปทั้งหมด หนึ่ง ประตูกับ หนึ่ง แอสซิสต์พาทีมไปลุยฟุตบอลยูโรปาลีกคนแรกในประวัติศาสตร์ของสโมสร ผมสนิทกับเขานะไปเล่นด้วยกันด้วย บอกเลยว่าเขาคือนักเตะที่ดีมากๆ ก็ถือว่าลิเวอร์พูลนั้นอยากได้นะครับสำหรับมอยเซส ไกเซโดแต่ตอนนี้นักเตะเริ่มมีใจให้เชลซีมากๆเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นแข้งที่น่าสนใจทีเดียวสำหรับลิเวอร์พูลเพราะว่ากำลังจะเสียฟาบินโญหรือหมอปลาแห่งแอนฟิลด์ไปนะครับ ก็ถือว่าเป็นเป้าหมายที่ดีเลยทีเดียวแต่ลิเวอร์พูลน่าจะไม่มีเงินพอนะครับ เพราะว่าช่วงนี้จนอยู่สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณครับ